วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำนายฉูตงหยูผู้อำนวยการใหญ่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยเพื่อติดตามการดำเนินงานของสำนักงานองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกและการดำเนินงานด้านเกษตรของประเทศไทย ในโอกาสนี้นายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ หรือมอบ Super Thanks Super Sticker เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ
ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการรางวัลชัยนาทนเรนทรนำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทรดังนี้นายแพทย์วรวิทย์ตันติวัฒนทรัพย์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริการศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมหวังด่านชัยวิจิตรนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทวิชาการนายสุรพลเทียนสูตรนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทผู้นำชุมชนนางวันทิตชอบจิตนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทประชาชน นายปินเดอร์ปราณซิงมาดานนายกสมาคมศรีคุรุสิงห์สภาและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานไทยซิกรันครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่ ยี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และครั้งที่ ยี่สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนนกมันไดเบิร์ดพาราไดซ์ นายไม้บาเคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และกราบบังคมทูลประวัติสวนนกมันไดเบิร์ดพาราไดซ์ สวนนกนี้อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามันได แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศขนาดใหญ่ของสิงคโปร์ ทางตอนเหนือของเกาะสิงคโปร์ แบ่งพื้นที่ ห้า ส่วนได้แก่ สวนสัตว์สิงคโปร์ สวนสัตว์ริเวอร์วันเดอร์ส สิงคโปร์ไนท์ซาฟารี สวนนกเบิร์ดพาราไดซ์ และสวนสัตว์ป่าฝน สวนนกเบิร์ดพาราไดซ์เป็นสวนนกเปิดใหม่เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนสวนนกจูรงเปิดมานานถึง ห้าสิบสอง ปี เนื้อที่ สิบเจ็ด เฮกตาร์ หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตร มีนกกว่า สามพันห้าร้อย ตัว สี่ร้อย สายพันธุ์ ภายในสวนนกจำลองระบบชีวนิเวศต่างๆทั่วโลกที่นกชนิดต่างๆอาศัยอยู่ได้แก่ อัญมณีแห่งอเมซอน ชนบทแห่งออสเตรเลีย ยองเว ป่าใจกลางแอฟริกา พื้นที่ชุ่มน้ำคริมสัน ปีกแห่งเอเชีย ลอลี่ลอฟ ป่าลึกลับแห่งปาปัว อ่าวเพนกวิน และบทเพลงแห่งป่า เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ริมทางเดินมีป้ายเรื่องนกชนิดต่างๆ ต้นไม้หลากชนิดที่อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามันได สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรพื้นที่จัดแสดงนกทวีปแอฟริกา จำลองพื้นที่หุบเขาและบรรยากาศป่าในทวีปแอฟริกา มีหอชมวิวและสะพานแขวน มีนกประจำถิ่น เช่น นกแก้วแอฟริกันเกรย์ นกกิ้งโครงคอดำ นกช้อนหอย นกช้อนหอยขาวแอฟริกัน แนวต่อระหว่างเขต มีห้องแสดงความรู้เรื่องนก เช่น เรื่องขน เรื่องไข่นก เรื่องรังนก และอาหารของนก เป็นต้น นอกจากนี้มีที่อยู่อาศัยและนกสายพันธุ์ต่างๆจากเอเชีย จำลองพื้นที่ป่าไผ่และทุ่งนาขั้นบันไดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีนกประจำถิ่นเช่น นกเงือกปาปัว นกว่า และนกปากช้อนหน้าดำ พื้นที่นี้นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารนกได้ ทอดพระเนตรพื้นที่จัดแสดงนกที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำคริมสัน จำลองระบบนิเวศแบบพื้นที่ชุ่มน้ำและน้ำตกสูง ยี่สิบ เมตร นักท่องเที่ยวนิยมมาบริเวณนี้ เพราะมีฝูงนกฟลามิงโกอเมริกันที่มีสีชมพูสดใส เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นกฟลามิงโกได้วางไข่และฟักออกมาเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ขณะนี้ลูกนกอายุยังน้อย มีขนสีเขียว เมื่ออายุ สองถึงสาม ปี จึงจะมีขนสีชมพู ทอดพระเนตรนกเพนกวินในห้องกระจกขนาดใหญ่ นกเพนกวินมีความสามารถพิเศษกว่านกชนิดอื่น ตรงที่มีขนแน่นและหนา เพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกาย ได้ทั้งบนบกและในน้ำ รวมทั้งมีไขมันหนามาก เพื่อกันหนาวและช่วยให้ลอยน้ำได้ ส่วนสีของขนนกเพนกวินมีประโยชน์ เพราะสีดำช่วยดูดความร้อนได้ดี เมื่อพบแสงแดด เพนกวินจะหันหลังเพื่อดูดความร้อนเก็บไว้ สาธารณรัฐสิงคโปร์แม้จะมีพื้นที่ไม่มากแต่ก็พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าพยายามจัดทำสถานที่ท่องเที่ยวให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้และพักผ่อนรวมทั้งเป็นการจัดระบบนิเวศให้คงอยู่สวนนกแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาเรียนรู้วงจรชีวิตของนกหลากหลายสายพันธุ์จากทั่วโลกเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้ไปต่างประเทศได้รู้จักนกนานาชนิดเหมาะที่จะได้มาศึกษาธรรมชาติวงจรชีวิตของนกสร้างความรักหวงแหนเป็นการเสนอการรักษาระบบนิเวศในเชิงบวกให้ผู้คนสำนึกและรักษาธรรมชาติไม่ทำลายธรรมชาติ ช่วงบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคนางสาวจินนีหลิวอธิการบดีและประธานกรรมการบริหารสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จกราบบังคมทูลความเป็นมาของสถาบัน สถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นสถาบันการศึกษาแบบอาชีวศึกษารัฐบาลสาธารณรัฐสิงคโปร์กำกับดูแลเปิดสอนหลักสูตรอนุปริญญา สามสิบเจ็ด หลักสูตรใน เจ็ด คณะได้แก่วิทยาศาสตร์ประยุกต์วิศวกรรมศาสตร์การโรงแรมสารสนเทศและการสื่อสารการจัดการและการสื่อสารการกีฬาและนันทนาการศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อศิลปะ จุดเด่นของสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคการเรียนการสอนที่เน้นให้แก้ปัญหาหรือโจทย์ที่ตรงกับความต้องการภาคอุตสาหกรรมมีโครงการความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมต่างๆของสิงคโปร์และประเทศไทยได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจกับภาคอุตสาหกรรมกว่า สองร้อย แห่งเช่นศูนย์นวัตกรรมของเมืองไทยประกันชีวิตและพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Underwater World พัทยา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาจากสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคเดินทางไปประเทศไทยเพื่อศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนและฝึกงาน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนในจำนวนนี้ หกสิบ คนเป็นนักศึกษาฝึกงานระยะยาว ห้า เดือนเน้นฝึกงานกับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและวิสาหกิจเริ่มต้น และรับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมาแลกเปลี่ยนด้วย ทอดพระเนตรการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการความมั่นคงทางไซเบอร์ห้องถ่ายภาพยนตร์ห้องปฏิบัติการสร้างเสียงประกอบภาพยนตร์เป็นสาขาวิชาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมเพราะสร้างกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคโดดเด่นเพราะเป็นสถาบันการศึกษาที่ไม่ใช่ห้องเรียนธรรมดาแต่เน้นการเรียนรู้ในโลกแห่งความเป็นจริงเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ค้นพบศักยภาพของตนเองบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมและหลากหลายเช่นการเรียนรู้จากปัญหาการเรียนรู้ด้วยตนเองและการทำงานร่วมกันเพื่อฝึกฝนการคิดอย่างมีวิจารณญาณการวิเคราะห์และพัฒนาวิธีแก้ปัญหา รัฐบาลสิงคโปร์เน้นจัดการเรียนการสอนแบบอาชีวศึกษา เพื่อให้เด็กที่สนใจวิชาชีพ ได้ศึกษาวิชาที่ตัวเองถนัด ได้ลงมือทำจริง ได้ฝึกฝนการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ที่สำคัญ สถาบันการศึกษาต่างๆ มีโครงการความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม เมื่อเด็กจบไปก็จะทำธุรกิจของตนเอง หรือในบริษัทหรืออุตสาหกรรมประเภทต่างๆ และมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นอกจากนี้ในอนาคต สถาบันมีแผนจะร่วมมือกับคณะเทคโนโลยีดิจิทัล สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เพื่อแลกเปลี่ยนครูอาจารย์และนักศึกษา สาขาความมั่นคงทางไซเบอร์ และการออกแบบดิจิทัล การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวนนกมันไดเบิร์ดพาราไดซ์และสถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิคทำให้เห็นว่าการศึกษานอกสถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์เปิด หรือการอ่านหนังสือที่มีชีวิต ส่วนการศึกษาในสถานที่หรือในโรงเรียน สัมพันธ์กับกิจกรรมของมนุษย์โดยตรง เป็นความสมดุลทางการศึกษา ความคิดอ่าน สภาพแวดล้อม และธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการเรียน เพื่อพัฒนาทักษะ และอุตสาหกรรมของประเทศ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โอกาสนี้พระราชทานเครื่องแบบนักเรียนแก่ผู้แทนนักเรียน โรงเรียนเลิงนกทา และพระราชทานสมุดระบายสีและของเล่นแก่นักเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา จากนั้นทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือผอสว ที่โปรดให้ไปตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่จังหวัดยโสธร โดยโปรดให้ทีมแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะทางจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลประจำจังหวัดและอำเภอของจังหวัดยโสธรไปร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยแพทย์ผอสวด้วย ในการนี้มีพระปฏิสันถานกับผู้ป่วยถึงอาการของโรคและมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์เพื่อหาแนวทางการรักษาอย่างเหมาะสมและทรงรับผู้ป่วยจำนวนห้าคนซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและความผิดปกติทางสายตาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวและต่อมน้ำเหลืองอักเสบ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังลิ้นหัวใจรั่วชนิดรุนแรงและกระดูกสันหลังผิดปกติและหัวใจเต้นช้าผิดปกติและมีภาวะซีดไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และโปรดให้ส่งต่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และรักษาด้านทันตกรรมที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมพระราชทานเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาตัวทุกราย จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดผอสวลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระบรมโอกาสให้สมาชิกผอสวจังหวัดยโสธรเฝ้าและทรงนำขับร้องบทเพลงเลือดหยดเดียวซึ่งทรงพระนิพนธ์ขึ้นเพื่อพระราชทานเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิกผอสวในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชน พร้อมกับมีพระดำรัสชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ผอสวที่เสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ทั้งดวงจิต ให้แปลงดังหินผา ไม่ว่าจะเป็น สัตวแพทย์ หรือแพทย์คน เราก็มีหน้าที่ ที่จะต้อง ช่วย ชีวิต หรือ ลดความทุกข์ทรมาน ของ ผู้ป่วยของเรา แล้วทำนี่ อยากขอร้องว่าให้ทุกคน ทำด้วยใจ อย่างเต็มที่ ไม่ว่า ผู้ป่วย จะเป็น คนแก่ จะเป็นเด็ก จะเป็นหนุ่มสาว จะยากจน จะมีเงิน อะไร สภาพเขาก็อาจจะ แตกต่างกันไปแต่หน้าที่พวกเราคือ เราต้อง ช่วยผู้ป่วย โดย ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง อันนี้คือเป็นการทำดี โดย ไม่หวังผล ฟังดู ก็อาจจะยากอยู่บ้าง แต่พี่เชื่อว่า พอสว ทำได้
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานประกอบพิธีเบิกเนตรพระนิรโรคันตรายจำลอง พระพุทธรูปปางสมาธิ ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบหกจุดหกหก เซนติเมตร เนื้อสำริดซึ่งเนติบัณฑิตยสภาในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีการก่อตั้งเนติบัณฑิตยสภา วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานกำเนิดเนติบัณฑิตยสภา และเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำเนติบัณฑิตยสภา เป็นสิริมงคล และสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแก่บุคลากรของเนติบัณฑิตยสภา นักศึกษากฎหมาย และประชาชนโดยทั่วกัน วันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนพนมมาศพิทยากรอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ในการประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนพนมมาศพิทยากรประกอบด้วยครูเกษียณอายุราชการครูที่ปฏิบัติราชการครบสามสิบปีครูที่ปฏิบัติราชการครบสิบปีและประทานรางวัลแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันวิชาการรวมจำนวนสิบห้าคน โรงเรียนพนมมาศพิทยากรเป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ดแห่งของสถานศึกษาเครือข่ายในมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และพระอุปถัมภ์ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้ที่โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคมอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดไปมอบให้แก่นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากและนายอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวจำนวนห้าอำเภอเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ราษฎรต่อไป จังหวัดตากมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าและภูเขาสลับซับซ้อนทำให้ในช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างหนาวเย็นมากราษฎรได้ผลได้รับผลกระทบจากภัยหนาวจำนวนห้าอำเภอคืออำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดอำเภอพบพระอำเภอท่าสองยางและอำเภออุ้มผางปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
กดติดตาม ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ หรือมอบ Super Thanks Super Sticker เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ